บ่โดวิน ตาเอคนสวย
ให้ของฝากนะ
คนสวยบ่ได้ยังเลยค่ะ เด้ยมาจะใช้นี่
วาสนาว่ามุดครบได้ว่าเบิ่งคลิปเพิ่น
นั่งรถ
มาแต่ล้างรถบ่เอาเห็นเบิ่งในคลิปเพิ่นว่าสบายเด้อสบายดี ว่าเฮ้ยมาแม่ว่าเว้ยนี่
นี่ว้าว
โอ้ยเฮ็ดลี่อยู่ในหุ่นเนาะ
นี่ว้าวนี่ว้าว
นี่ว่าว่าลูกเศร้าแล้วบ่ว่าสบายนะ
ใช่ใช่
ฮะ เศร้าแล้วอีดาเศร้าไวๆเด้อนี่บ่าวนี่บ่าวนี่ไหม
ไอ้ว้าวเบิ่งดู
บ่าวก็หากระตื่นแต่นอน
แม่โดยชิลงแมวเขาอ่ะหมอดกินเมื่อไหร่
หนึ่งโลด <laughs> หนึ่งกิโลเด้อว่า ปู่ปู่เจ้าดานบ่ได้มีเวลาฮอดไปเอาเพิ่นเว้าอยู่ได้เว้ยไปอันหนึ่งกิโลว่ะ
เอาแล้ว
ไปเอาเองเอาอยู่ยังได้ยังพ่อข่อยยังบ่ได้ยินแต่คนห่อข้าวต้ม
ฮอนอยู่บ่ แหมหนึ่งกิโลนะ เอ้ยเฮ็ดบูดใช่ไหมยาเธอวะ บูดแท้ยังยังอยู่บ่นี่ยังบ่โอ้รถ เอาบ่ลูก เอาบ่
หาดินมาหาดินมา
เอ๊เห็นว่าไปเรียนแพทย์บ่ หือ อยากไปเรียนแพทย์บ่ลูก เอ้
ให้อยากมาเบิดมือเบิดเว้นคืน
ย หามามาว่านี่นะว่า
เออมามา
อ่า
มือพาไปไอ้ใส่สโลมแล้วก็ดึงสายสโลม
เอาอันปู่เพิ่นเบิ่งเบิ่งคลิปอันพ่อเพิ่นอ้าเบิ่งในลูกไผ่ข่อยไปนอนห้องหมอ <laughs> บ่ได้
เมื่อไปเมื่อไป
อืม
พยาบาลมันนี่แหละบ่ยอมนั่งบ่ยอมนอนนะยังให้เขาถอดอ่ะ
เอ้ย เอ้ยบ่นาง นอนคืนหนึ่งบ่
เออนอนคืนนึง
เอ้ย
ไปเที่ยงคืนนี่แหละ
พ่อก็ริ้วลงมาได้พ่อก็ติ
ตื่นมา
<laughs>
มา
เอ้ย บ่ ไปจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเราพาได้หาบ๊ายบายบ๊ายบาย
พ่อจะว่า
ฮะ
ไอ้ไอ้พ่อเฒ่าตัวที่ขึ้นไปหาพ่อ
จักสิผ่ายังหาก็ไปบ้าน <laughs>
อ่าเฮ้ยมียังฝากนะ
ฝากอย่างนี้เนาะ
ฝากยังนะพอได้เติมน้ำมัน
ฝากเงินดิฝากเงินอย่าหมดอันมานั่นอยู่ยันเรียบร้อยแต่ดองพี่แล้ว <laughs> ไปไปไป
ไปไป
บ๊ายบายเถอะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย โดย ผูมาใส่เด้อันนี้เนาะ เอาวินมามาจะชื่อทีวีไงอันนี้บอกลูกฮะเห็นบ่วาสนาไปแล้ว เฮ้ยใช้สาวล่ะคือบ่สบายดีสาวนี่ บ่ลูกฮะ อืมผู้สาวยัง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 อันนั้นอยู่ยังอารมณ์บ่ดีอยู่จ้ะ ยังอารมณ์บ่ดีอยู่ผู้สาววินเนอร์นี่ มาลูก ใช่ มึงเนี่ยไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูไอแพดเรามายังน่ะ ไอแพดเรามายังเฮ้ยน่ะ ไอแพดมาอย่างว่ามีหมู่ลายแน่นอนหากระตื่นปลาลุงเลยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีปลาลุง เอฟ ซี บัดสุคนจ้ะ พบพอกันยามค่ำๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่ถ่าเอ้ยเชอมา เพิ่นหาก็นอนตื่น นอนตั้งแต่ สองโมงจนฮอดสี่โมงแลงปลาลุงเอ้ย ใช่ใช่ นิวไอ้ห้องน้องไอ้ดูอยากไปน้ำแนวหาบ่กล้านี่นะ แน่พอไอ้แผดแล้วเห็นอย่างนี้พูดหานก็บุงยุ่มนะไปกินชมเลยเด้อ <laughs> ไปกินชมเลยเด้ออย่ามาดูหืม ไปย่าง ย่าง ย่างย่าง
ไม่น้ำกินแล้วบ่ได้หายออกมาบ่นี่เฮ้ย
เด้ข้างนะเฮ้ยเราตั้งขมุกไว้นั่นนะหั่นน่ะ อันว่าอันว่าตุกง่ายๆกันเด้อ
ถึงหน่อยได้
<laughs> อย่ากินตุกน้อยได้ <laughs> ได้ยิน ป้าพากินยังอันนี้ฮะ
เออสบายดีเอามากินอยู่นอกบรรยากาศ
เด้อกินส้มมะม่วง ส้มบรรยากาศยามแลง
เจอแนวนะโดดเข้าโดดออกอยู่จะเป็นได้
อ่ะอู้ผู้ดูเคยคอยกะ
แน่ส่งลูกเคยจัก
เลยโอ้ เป็นยัง
ให้ปั้น
โรงเรียน
เพิ่นให้ปั้นโคกเลย
โอ้ครูให้ปั้นขี้ดิน
ปั้นโคกปั้นสายเห็นยังอันนี้
อืมเฮ็ดยัง
เอาคะแนน
เอาคะแนนบ่ เออไผปั้นงามมาได้ได้หมักยังบัดนี้
คุ้มอยู่บ่อันนี้
คุ้มอยู่ว่าหมักสิบกันเนาะ
นะวินนะ
คุ้มอยู่บ่ไอ้เนาะวิน เพิ่นเจ็บดิน หอนในนะ
กินนะนี่น่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวกินนะ
สมมะม่วงพากันสมมะม่วงเว้นนี่ ยังบ่ซื้อแน่เห็นผู้สาวกินนี่กระบูดทำกันเลย
สามารถหาหมอก่อน
อันเราว่ามาแต่ล่างรถเราเห็นเราไปซื้อทีวีว่าเห็นในคลิป แม่นไผได้เป็นผู้โชคดีว่ะเนาะวินเฮาบ่จักวินบ่เราจะมาเซอร์ไพรส์เฮาบ่จัก เราคือบ่แว่เฮาเลยว่ะ
อย่าเมื่อเองบ่
เออ เออเออเอออย่าเฮ็ดดูล่ะเฮ็ด เฮ็ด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 ไปขอกิ๊กกิ๊กไปไปขอกิ๊กไปเฮ้ยเจ้ามาได้ไหมเจ้ามาได้ไหมห่านเฮ็ดกิ๊ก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 
เออใหญ่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มากินกินเราได้นี่
เพื่อน กิ๊กกิ๊กกิ๊กมักแล้วเมื่อกี้นี่ก็คอแล้วพอเฒ่าเพื่อน
กิ๊กกิ๊ก
มาแล้วหลานเจ้ามาแล้วเว้ย
สบาย
สบายดี
สบาย
สบายดีคนสวยเลย
สบายดีสบายดี
อ่า ฮะโอ้ยพี่เกิบงามแท้นี่
งามบ่นะ
ใช้ของน้องวินนะซ่า อ๋อ น้องวินน้องวินเผาร้านให้หรือบ่มีจ้ะ เบิ่งเด้เบิ่งเด้
เพิ่นว่าให้ทำความสะอาดกันมาได้
ป้า ป้าเบิ่งเด้เอื้อยอ้างในกะฮือส่งเอื้อยขึ้นให้เบิ่งเด้
เธอสิอุ้มอยู่ไปทางไหนแล้วบัดนี้
เอารถได้ลูกรถรถ
บ่น่าแนะนำเด้อ
เบิ่งเด้ ตามเกิบเอื้อยได้เบิ่งเด้ เห็นเอื้อยที่เบิ่งแล้ว โอ้ยเพลงกันเออเพลงเพลงน้องนะลูกเพลงน้องนะจุ๊บน้องเลย เออเพลงเอื้อยนะลูกจุ๊บเอื้อยแน่ เลยเลือกเอาเลยค่ะ อุ้ย อืนห้องเชอลูกไปแล้ว ไปแล้วแพงกันแพงกัน อ่ายังบ่หากินฮอดกันอยู่บ่ยุ่งกันวะอยู่ อุ้ยเอาอีกบาทนึงอีกบาทนึง เอ้ย กินฮอดกันแพงกันแท้ วินวินลินลินมานี่อาจะถามมานี่อันน้องวินบ่อยู่น่ะดินขี้ฮอดน้องอยู่บ่
บอกที่มีของขวัญมาให้
ใช่มึงแน่บ่ลิน
มีของขวัญมาให้ มียังอะไรมีเอ้ยมันตื่นได้มากเลยเฮ้ย
เดี๋ยว
ฟัง
ทุกคน
ทุกกันทุกกัน
ทุกคนทุก ทุกคน
น้องยังไม่ได้เข้าใจดินเลยนะ เห็นน้องรู้ละ ปะปะปะ ปะ เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงนั่งลงค่ะจะให้น้องนะไปนั่งลงน้ำเอ้ย
ทุก
น่ากินยังกินนมบ่นี่
สามห้า
เบิ่งนี่นี่
ขอบใจ กินยังลูกนะ
เออมานั่งใกล้ดิ
หันมาพี่หันมาพี่หันมาพี่หันอวยออกมาพี่
ลูกมาลูกได้บ่แม่แม่น่ะ ลูกเอายา
เอานอนโดน
นอนเถอะกับผู้
ใจ
อ้า
ลูกเพราะว่าลูก
กินบ่
เป็นเด้
กินบ่ลูกถูกกัน
เอ๊ะเอานมมิดนมจะซื้อให้น้องนะ
ลูกแก้ให้แก
ให้น้องถูกก่อนด้วย
ทุกคน ทุก
ป้านั่งเฮ็ดหรอกแหละ
เออเพิ่นอยากเอาตัวนั้นดินเลยถูกกันสิดอก
ทุกคน
บ่ถูถูอยู่นี่นี่นี่ ถูกกัน
ทุกคน
เลยจุ๊บพับจุ๊บพับ ลินน้องน้องบ่อยู่สี่หามื้อลินคิดฮอดน้องอยู่บ่
บอก
เอ้า ตาย
หอดดิ
บ่ได้คิดฮอดซื่อ อ้าวคือแพงน้องสากินนี่
รับดิ
ฮะ
นอนรับดิ
ฮะ
นอนรับดิ
นอนหลับดิ <laughs> ป้า ป้าเอ้ยอาถามว่าน้องบ่ได้อยู่เสียมือขี้ฮอดบ่นอนหลับดินอนหลับดิ นอนหลับ
ยังนอนหลับ
<laughs> จักแล้วนอนหลับอาว่าขี้ฮอดบ่บ่นอนหลับ
นอนก็ไปรับ ฮะ
กระดังดูใจ
กระแลมนี่จะกินน้ำทางเมื่อแหละ
อ่ะ อ้าวบ่ได้มาให้น้องบ่น้องนอนเผาล้านเบิดมือเลย
เออนอนเฝ้าร้านดีนะติไม่ขายว่ามีนอนเฝ้าร้านหรอวะ
ได้ขายอยู่ใช่ดิ
ใจเด้อใจเด้อเฮ้ย มึงเข้าได้หูหูนะมันมันร้อนนะมันบูดแล้ว บ่มีเข้า
บ่แน่บ่แน่บืนไปยังดินนางดิน
เอาขนม
เอาขนมเต็ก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 
เขาไม่ได้หุงข้าว ลงมา ลงมาจะได้ค่าจ้างไม่ได้มีได้กันให้ของเสียหาย ไอ้อ้วน เอาอีก มามากันซื้อแล้วบ่อันนี้ บ่ได้ซื้อมาจะพูดนะ วะ
แพงเอ้ยแน่ลูกแพงเอ้ยแน่จุ๊บเอ้ยแน่
ทำไมกินเพิ่นบอก
จุ๊บเอ้ยดินแน่กินแล้ว อันเอ้ย
ลูกไปทางป่าให้แผล
เอ้ยเอานมนี่ให้บ่เอาอยากกินตัวนี้
อืม เพื่อนกับบ้านมา
โอ้โอ้ฮ่าฮ่าโทรศัพท์ตกเลย
ยังอันนี้คือยังอัน
เอาไอแพดอันมาทางบ้านสิย้ายครัว
อะไรจังหวะนะกูไปทางมาอันหยาซอยแล้วล่ะ
แม่นะ
มา ใส่สองอันเลย
บ่มี ฮึดฮึดฮึดฮ่าฮ่าฮ่าเต้นบ่เต้นบ่
เยอะเยอะ
เฮ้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 
เยอะ
อ่ะยกยกย อันยวกยวกอุ้ยอุ้ยบ่ไปได้ตึกตึกนะย่านเลยไปมักแล่นน้ำรถ
กับเมีย
ฮะ
แม่งูมากเมียกับเมีย
อ้าประเทศได้ลูกนะ ยวกยวกสิว่าฮะบอกน้องบอกน้องเนี่ย ยืนยืนวินเห็นยวกยวก ลิ้นมายวกยวกลิ้น ยวกยวก ไปแล้ว <laughs> โอ้ยคุณพ่อหมู่ปลาลุงไอ้นอนโดนแม่ก็ปลุกเอา นอนแต่บ่ายโมงฮอดสี่โมง นอนแต่โดนมะเนี่ยบากระโดดดูดเพิ่นบอกกับป้า มันเย็น
มันมีอะไรแบบที่เป็นไข่ดาว
ไปใช้ดุนะ บางในไอเฟดนะเราไปบุกบ้านแล้วบางใน เรามาทางบ้านแล้วนะ เฮ็ดลมได้ฮะ
อยู่ไหม
ไปเร็ว อะตะ สบายดี เด้ย หิว <laughs> หิวน้องมากเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้า นั่งลงเฮ็ด เออมึงไหนมันสิลุบเลยลูกล้างเบียร์สิลุบเลย
ลุก ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้น
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนอ่า อึ๊บอ่าลุบลงอีกเลย
ทำไมแบบนี้เลย ไปกันเลย
เอ้ย ไปว่าลงดินน้ำไม่ตุ้ยนะ มาไปว่าดินน้ำตุ้ยนะ อึ๊บอึ๊บอ่าล่มแล้วลุกมาล่ะลุกมา
ลุกมา ลุกมา ลุกมา
อึ๊บ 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 มันชื่อเกิดใหม่ว่าลูกนะ ไปอย่างนี้อย่างนี้ ไปยังรถเพื่อนได้นะมาพี่มาพี่เราไปห้องเอเชอร์ไปไปขี่รถเอเชอร์ไป ไป ไว้ลูก ไว้รถไอแพดได้นะ ไอแพดได้ไอแพดให้ได้ฮะ ให้น้องกินได้ลูก ให้น้องวินกินแน่
ไล่อยู่เลยเนาะ
ใช่ปะ
พระเอกพระเอกเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ยว่าไง ให้น้องกินแน่ ถูกก่อนเด้อ จุ๊บสิดอกจุ๊บปั๊บ จุ๊บจุ๊บ เออนั่งเลี้ยงกันเลี้ยงกัน เออเลี้ยงกัน วิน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 พี่พี่ วิน บ่มี ลินลิน ให้ไอเตอร์กินน้ำแน่เลย แบ่งกัน วางในเฮียบ่ได้ฮะ
ผมถ่ายเลย
เนาะวิน ไอวินเอ้ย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 หมาครบเลยฮะเขาจะทิมให้มากินเบิกเบิก หมาครบมือได้ฮะเอาให้น้องใหม่เลยลูก เสเบิก ขอบคุณเบิ้ง <laughs> เอาให้น้องใหม่เลย พี่นางเอาน้ำเกลือพี่
เดี๋ยวเราเนี่ย
โอ้ เอามาโจมาลูก
ไม่ได้กิน
นั่งลงนั่งลงพี่
มันโดดไปนี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา
จูกินข้าวแรกลงมากินข้าวเผาไป
ตายไปแล้วแล้วก็ว่าไผอ้วนผู้นี้อ้วน อยากกินข้าวอีกเลย
ก็จะวาย
ไปไปน้ำป้าไปน้ำป้าไป น้ำป้าไป ลุก
ไอ้ไม่แก้เสียวหายว่าตอนแรก
เอ้ยเนี่ยสบายดีป้าลุงไงลูก
สบาย
เด้ย มาจากเฮียนบ่ เป็นหากระเดิกมานำน้องพาลุงเลย
พี่จะใส่กันลืมราคาไปเบิ่งรถเรียกว่าป่าเบิ่ง
ยังได้หุ่มกันอยู่บัดนี้
กับเจ้าเก่าเจ้ามันยังเจ้ามันยังลานกันอันนี้ก็ไล่ละไล่
<laughs> อ่านว่าแม่ก็ไล่ละ
แม่ก็ไล่ลานลูก
นั่งลงกันนั่งลงกัน
ไปวินสิมากได้วิน อ่ะ
มันไหนก็เอื่อยกับพวก
ไปแหละ
เหมือนดี
อันนี้ก็มักตลอดนี่ก็ฮะไม่ได้คนมักเลยหา
ตักซื้อมาหน่อยใช่มีแต่ผู้หมักเลยเนาะ
อ้าวคือคิดว่าลูกข่อยมาคนเดียวข่อยไปเข้าไปแล้วก็จับเอานี่เขามักอันนี้เพิ่นน่ะก็เลย
อาเพิ่นได้
ชู้แล้วข่อยก็
เพิ่นบอกน้องว่ามีของมาฝากบ่ได้คิดฮอดแต่ว่ามีของมาฝาก
เออนี่ได้เพิ่นนั่นนุ่มไม้ตากินน่ะน้องบ่ได้มากินน่ะ
น้องมันมักตัวนี้น้องกะ
วินวินวิน มาบ้าลุงไปละ
เออเอื้อยก็นำมาป้อนน้องยังลูกน่ะ
ไข่
ไข่บ่กลัวไข่นะ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด มักเลยแท้ขี่รถนะ พลาวินรถแน่มาเร็ววิน อุ้ย อุ้ย ลิ้นบ่ย่านบ่ลิ้นน่ะ อย่าแล่นออกทางเด้อลูกเด้อเออลิ้นใหญ่แล้วลิ้นบ่ย่าน คุณอันนี้ก็ตึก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  ตึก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 
เออไปไปใครละมอนได้ไหมตาอย่าง
โอ้ เรียนแถวอันจุ่มอยู่บัดนี่ หมอนยังเอ้ย
มอนเอากันยืมมอนนะไปมูบุญไปไปช่วยมอนลงทีไม่ได้นะ บอกไปซัก
ยังดิบินขึ้นในไม้ขักแท้
เอาบอกว่าเจอกินวะ
แม่แม่
แม่แม่
แม่ไม่เอาไม่เอา
แล้ว
ไปนะเดี๋ยวไม่ไม่จะ
เอาบ่ไปให้น้องกันไปเอาไม้ไปเอาไม้น้องอันหนึ่งไปลูกไป
เดี๋ยวเบิร์ดกิน
เฮียแล้ว
แม่แม่ หัวแตกหัวจืด
อืม เอาให้เตอร์ตัวใหม่เอา
ชื่อก็ได้ได้เปล่าเนี่ย ไปกันเองนะ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่เออส่งจุ๊บในบัดนึง ห่านบ่เห็นสิกินนะ เบิ่นสิกินนะ
น้ำตกเนี่ย
แซ่บบ่ แซ่บโอ้ยกัดซื้อได้เตอมันจะกินทั้งก้นไปจังหำบ่ เบิ่งเอาทั้งก้นนี่
อ่ะบัวเก็บให้มากิน
แซ่บบ่ไปเอาอีกเลย ซื้อบ่นี่กะ
ชื่อว่าเอ้าเฮียไปเลยนี่
เอ้ ย หมูชื่อก็อยากชื่อดำดินเอ้ย ไปเมื่อบ่บัดนี้น่ะ
ชื่อว่า มาเลยติ
โอ้ย แซ่บบ่อันนี้ก็กินบ่อ่ะน้องกินน้ำแน่นี่กะ บ่กิน <laughs> น้องบ่กินจ้ะอืมบ่อยากแม่มอยากกินขนมบ่ อือเอาบ่ น้องได้เด้อลูก ชึ่งแท้เป็นยังดินน่ะดิน
หัวแตกเลยชึ่งเลยบ่
หัวแตกเลยชึ่งเลยบาทนี่
กินนมให้น้องดูน้ำดอกกินคือหลายกล่องแท้ดิ
เด้ย น้องบ่กิน
บ่กิน
บ่กินข้าวกินน้ำเลยเนาะกินนมสองกล่องแหละ
ใช่อยู่ดอกกินนม กินหลายนิดหน่อยกะอ้อนอีกได้หาอ้อนอีกได้หา
พากันเบ้าเครียดเดิมนั่งกันอยู่
เออ
ยังเพิ่นยังพากันกินเชยเนี่ยเคยเจ้าเห็นสิญาตินะ
ว่าเนาะอ่ะทายาท
ชื่อดีทอกมากกันแน่
เสื้อว่าจะคิดซื้อเฮ็ดหยัง
เห็นชื่อดีทอกกันไม่จ่ายเงินเลยกะเอาอีกถุงบักสิเดียวกินถุง
จักสิอยากชื่อเฮ็ดหยัง
เชื่อไม่ถูกให้เห็นได้กินก่อนแล้วแต่ว่ามีข้าวกำลัง
แล้วกับหมูก็ว่า
แกะขนม
กินอย่างเดียวติเดี๋ยวก็ดูกว่าตูดมาว่า
เอ้ย
อ้าวหมูกินเนาะ เอายัง
แกะอีกแล้วบ่ล่ะเออให้น้องกัดในทางก้นมันน่ะ
เขาเรียกว่าล้างโทษเขาใช่
อ่าทู่กันเสือกดิน
ใส่ยาแล้ว
บ่กินบ่ เอ้ยน้องบ่อยาก ดินจะซื้อได้
ผิดอันกูชื่อพี่ได้ที่กูมาถาม มันก็ยากเท่ากันว่าจะชี้ยาก
แซ่บบ่วิน วินแซ่บบ่ แม่นุ่มกับป้าอีกแล้วแม่ป้าเอ้ย
เอาก็กินบ่เบิดอะนะ
กินบ่เบิดแล้วอิ่มแล้ว
ดูดบ่นะครับนุ่มนะแล้วไปนุ่มเลยลูก
ป้าเมื่อป้าบัดนี้ป้า บ่เพิ่นก็กินอยู่
ไปไปถูกหาหน้าใหม่
เพราะว่าพากันท่วงน้ำหนักกันเลยมื้อนี้
มาเบิ่งแน่สภาพมันเป็นแต่อวตาร
ท่วงน้ำหนักกันเลยมื้อนี้เดี๋ยวบ่ซื้อหยังมากินเนาะ
เอา
สวัสดีที่เมื่อถึงเด้
ทีนี้ข่อยก็ถามเจ้าไว้ได้ว่านั่น
สวัสดี
เนี่ยวันนี้นะเขาว่าข่อยสิบ่ได้ไปตลาดแล้ว
ไปถูก
เขาบ่ได้ซื้อหยังอีกเขา
สวัสดีเนาะ
ให้ลูกข่อยเบิ่งเองเด้อ
สวัสดี
บ่ได้สนเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
น้ำหนักไผ
เออนางเบิ่งเลย
น้ำหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้นบ่
มาเดี๋ยวจมหิวอ่ะสิ
เออชื่อก้มถูกมาปลา
แน่ทางป้าถามเจ้าบ่รู้ว่าเออเด้อ
อ่าหัวแตกบ่วิน
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
เพิ่นล่ม
เจ็บป่ะ
ใช่ป่ะ
อุ้ย ลึกคึกคืนปลาลุงเอ้ยเนาะ แตกแล้ววินหัวแตกแล้ว
ไปเล่นนี่ เล่นนี่ซ้ายลมกินนี่
ให้อ้ายกินได้ลูกให้อ้ายกินได้ ไม่ใช่นี่ ให้แพทย์กินได้ไป ให้แพทย์กินได้ไป
เอาเอาเอามาจากบันไดเลยเอาเอามาให้
<laughs> มันมันอ้อนจ้ะวิน มันอ้อนได้ป้าเอ้ยจ้ะไอ้แพทย์ เจ้าสิมาอยู่พี่บอบอันนี้น่ะ ป้าโตอาโตโตตาตา
บ่แล้วอ่ะ
บ่บ่มาซ้ำนั่น
มา
เห็นบ่เจ้านาวิน
แม่พ่อท่านได้ย้ายมาเนาะคุณมาเลย
ใช่ลูกแซ่บบ่เบิ่งห่ะเบิ่งแม่ซี่มึงแน่ แม่กินน้ำแน่
มันสิยากจ้ะ
อืมแซ่บบ่อ่ะให้ตากินน้ำให้เตอร์กินน้ำแน่ให้เตอร์กินน้ำแน่ไปป้อนป้าไปป้อนป้าไป ป้อนป้าไป
กินได้มั้ย
อืมบ่ให้กิน น่ะรถมาเลยน่ะ อืม
แต่เจ้าจ้า
ป้าสามเมื่อป้าไปนี่ป้า เมื่อเราไม่ตุ้ยเนาะลูกเนาะ เมื่อตุ้ยเนาะป้ามาแล้วจ้ะกี่พอได้อยู่เป็นเป็นหมู่ป้าไง อ้าวห่านค่ะเอ้ยซื้อเอ้ยซื้อสบายดีนะลูก เลยไปสบายดีสวินเนอร์วินเนอร์สบายดีนะลูก สบายดี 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 สบายดีมึงในมุมบ่ได้ปลาลุงเอ้ยไปล้างอัน ห่าน ไปล้างหน้าให้เพิ่นก่อนเปื้อนบ่ได้ มึงแน่พอน <laughs> ฮัน ตกแล้วไปเอาไม้ไปไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปไปไปสาปะลุงไงเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาเด้อสาพี่น้องเอ้ยดึกคึกคืน สามสี่ครัวพ่อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ สบายดี พูดอันนี้กะว่าแต่เรื่องอ้วนแต่ก็หาไม่กินอีกเด้
เอ้าหมูกินว่าเฮาบ่ได้กิน
สวัสดีเนาะให้หมูกินซื้อติ หมูมาดิซื้อ
หมูมานี่ซื้อกัน
อ่า
บ่ยันพวกนะเฮาน่ะเอามาให้ยังไงกันกินได้เบิด
อย่างเล็กกับบัดนี้ชู
แม่ลูกยังไง
ตัวอย่างไอ้ เออพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี
ฝากกันกันกิน